นักร้องสืบสันดานนะครับนี่คือคุณวันชัยสอนสิริซึ่งเป็นอดีตสวชื่อดังนะครับ ออกมาโพสต์ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย บรรดานักร้องนะครับที่ร้องไปถึงนายกแล้วก็รัฐมนตรีเนี่ยผมว่าเกินสิบคดีแล้วนะครับขณะที่อดีตสหาย อย่างคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็ถูกร้องหลังจากถูกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับทำไมคุณวันชัยบอกว่าสืบสันดานนักร้องนะวันนี้ขออนุญาตนำเสนอข่าวเพราะตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอรัฐบาลไปแถลงนโยบายที่สภาระหว่างวันที่ สิบสอง สิบสาม กันยายนนี้หรือว่าวัน พฤหัสบดี และก็วันศุกร์นะถึงจะทำงานได้อย่างเต็มร้อยเริ่มตั้งแต่วันจันทร์หน้าเข้าทำเนียบรัฐบาลและก็ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนะครับ คุณวันชัยเนี่ยบอกว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งเป็นรัฐบาลที่สลายขั้วสลายสีสลายความขัดแย้งที่เป็นรูปธรรมจริงๆเห็นด้วยไหมฮะ เป็นการรวมกันหลายพวกหลายสายทั้งแดงเหลืองเขียวน้ำเงินนกหวีดสายป่าคอมมิ สายป่าคอมมิวนิสต์ แล้วก็สายโลหิตผู้สืบสันดาน โอ้นี่ไปเอาความคิดความอ่านมาจากไหนทำไมเขียนได้ ชัดเจนขนาดนี้ ทั้งพ่อลูกพี่น้องญาติโกโหติกาทั้งคนปฏิวัติคนขับไล่คนถูกไล่ มาบรรจงลงตัวอยู่ด้วยกันชนิดคิดไม่ถึง น่าจะเป็นอิทธิพลหรือฤทธิเดชของดาวมฤตยูดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพฤหัสเสียแล้วกระมังเป็นมหัศจรรย์พลึกเหลือเกิน <laughs> ผมอ่านเนี่ยผมยอมอาจารย์วันชัยเลยนะคือแกเขียนอะไรเนี่ยนะโอ้โหมันมันคล้องจองไปหมด แค่เห็นคุณเอกนัฏยกมือไหว้เนี่ยอุ๊งอิ๊งภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนายทหารสายตรงพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีช่วย หรือนายกเผลอทำ mini heart ตอนถ่ายรูป พวกอารมณ์ค้างลิเกหลงลงจะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอเหมือนไส้เดือนโดนขี้เถ้ากิ้งกือตกท่อ ขุดเรื่องเก่าขึ้นมาด่ากันขรมไม่ต้องการให้บ้านเมืองเดินต่อให้มันตกท่ออยู่อย่างนั้น ยิ่งนายกอุ๊งอิ๊งไม่ต้องพูดถึงสารพัดเรื่องทั้งจริยธรรมคุณธรรมตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ขุดขึ้นมาว่ากันเข้าไป รัฐบาลชุดนี้ทำให้เกิดนักร้องมืออาชีพ นักหาเรื่อง มือฉมังและก็นักหิวแสงขาประจำมากมายหลายคนมีงานทำเยอะ วันๆมีแต่เรื่องกล่าวหาสารพัดรัฐบาลที่ผ่านมาทำให้คนพวกนี้ตกงานหาเรื่องหาประเด็นเล่นใครไม่ค่อยได้มาวันนี้เฟื่องฟูมากยิ่งรัฐบาลอยู่นานงานก็ดีเงินก็เดินก็ขอภาวนาให้นายกอุ๊งอิ๊งอยู่นานแสนนานอย่าให้พวกนี้ตกงานเลยสงสารผู้สืบสันดานของพวกเขา นี่แกพยายามจะเขียนไปทางไหนครับเนี่ย ผมอ่านเนี่ยนะก็ยังงงอยู่แต่ไม่ธรรมดาแหละครับโอ้โหเห็นด้วยไหมครับ ผู้สืบสันดานนักร้อง นี่แกเอามาจากหนังใช่ไหมหนังสืบสันดาน โอ้โหนะสุดๆไปเลยครับคุณวันชัยครับขออนุญาตขายของเลยนะสนับสนุนยุคลสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละห่อละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคลสนับสนุนชุมชน อ่ะขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะนะ อืม ชุดละร้อยสามสิบเก้า สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละร้อยสามสิบเก้า น้ำหนักร้อยสามสิบกรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยอืม อืมนะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ เนี่ย ชุดละ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคน ออยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวอะนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้องๆทีมงานนะหรือจะเอานี่ฮะอันนี้เป็นหมูแผ่นนะ หมูแผ่นอันนี้เก้าสิบเก้าบาทร้อยกรัมนะจากนครชัยศรีนะฮะจากชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกรอบมากนะ กรอบมากชุดละอันนี้ชุดละเก้าสิบเก้า ชุดละเก้าสิบเก้านะถ้าสั่งพร้อมกันมันก็ค่าส่งก็จะถูกนะ อันนี้กรอบอันเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นหมูทุบอันนี้จะเป็นหมูแผ่นภูมิปัญญาคนไทยหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ย นะนครชัยศรีอืม นะกรอบมากเก้าสิบเก้าบาทไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เก้าสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะจะเอาหมูทุบจากสิงห์บุรี หรือจะเอาหมูแผ่นจากนครปฐม ไม่ว่าตัวไหนก็ได้ช่วยสนับสนุนสินค้าชุมชนนะให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้นะครับแล้วคุณผู้ชมก็ได้ช่วยสนับสนุนทีมข่าวย้ำนะครับเงินบริจาคนี่ผมไม่เอานะครับหรือหลายคนเนี่ยผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่รักและก็เอ็นดูถึงขนาดจะพอมีหน้าทุเรียนก็อยากจะส่งทุเรียนมาให้พอมีหน้าอันนั้นก็อยากจะส่งอันนี้มาให้กินให้ทานให้ฟรีเลยนะครับผมก็เกรงใจ นะครับคือถ้าให้เอาของใครฟรีๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะเอานะครับนะเพราะเกรงใจยิ่งเศรษฐกิจการทำมาค้าขายแบบนี้ผมคนทำมาค้าขายลูกแม่ค้าลูกหลานชาวบ้านเนี่ยเข้าใจเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอบคุณมากแค่มีน้ำใจต่อกันเนี่ยโหมันก็สุดยอดแล้วนะเนี่ยฮะสนใจเพียงก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหมูแผ่นเก้าสิบเก้าหมูทุบหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับนะ หรือจะเอาน้ำพริกกากหมูไหมครับอันนี้สูตรแม่ผมเองนะฮะ สูตรยุคนเองเห็นไหมฮะประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะจากสูตรของแม่นะครับอันนี้เก้าสิบเก้านะครับน้ำพริกกากหมูเนี่ยเก้าสิบเก้าชุดละเก้าสิบเก้าบาทน้ำหนักร้อยกรัมบวกๆนะครับทำสดใหม่เสมอนะครับเห็นไหมฮะผมก็จะคิดเอาแบบที่ผมชอบกินน่ะผมจะทำกากหมูเยอะหน่อยนะฮะอยู่ข้างบน ข้างล่างนี้ก็มีนะครับก็ใส่เข้าไปเป็นน้ำพริกอย่างดีทำสดใหม่นะครับ ก็จะใส่กากหมูเข้าไปเยอะหน่อยอันนี้ชุดละเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ผมทำเองเลยนะครับเป็นสูตรของผมที่ผมกินนะเป็นสูตรของคุณแม่สูตรจากอำเภอปัวจังหวัดน่านแล้วก็เอามาทำแบบตอบสนองความต้องการของสังคมคนยุคใหม่เขาชอบกินกากหมูอะกรอบๆร้อยกรัมบวกๆนะราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับสนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่าจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับผมก็อย่างนี้แหละฮะ ขายของชุมชนนะครับหาเลี้ยงหาอะไรไปนะครับเพราะว่าเป็นเป็นองค์กรนะครับเป็นเป็นบริษัทนะก็มีน้องๆอยู่พอสมควรนะครับที่มาทำงานช่วยกันแพ็คของช่วยกันไปทำข่าวมีค่ารถมีค่าน้ำมันก็ต้องหาเงินดูแลกันไปนะครับเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆถ้าไม่มีการสนับสนุนจากคุณผู้ชมจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอะไรแบบนี้มันก็มันก็คงจะอยู่ลำบาก